สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ให้ตามต่อกันจากงวดที่แล้วเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของหนูผีพเนจรอันนี้เป็นชุดเต็มเลยนะคะ แอดเหนือค่ะ สิบเลขสวยของเณรแก้วนะคะศาลาพักใจ แล้วก็ของอาจารย์เต๋าค่ะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูสิบหน่วยบนของคนโคราชกันก่อนนะคะ ที่เป็นภาพพื้นหลังมังกร อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้สิบหน่วยบนของเขาให้เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดบนนอนมาของแอดตี๋น้อยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสามตัวค่ะ เลขแปดก็เข้าไปเนาะ สลากออกเจ็ดแปดสอง เลขแปดก็ไปออกหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดบนนอนมาของแอดตี๋น้อยค่ะ ให้มาสามตัวก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสาม ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ แต่ตัวเลขก็ไม่เยอะเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดตี๋น้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของนู๋น้ำนะคะ หลักสิบล่างของเขา แนวทางงวดนี้ก็ให้มาสามตัว มีเลขเก้า เลขสาม แล้วก็เลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของนู๋น้ำด้วยค่ะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของอาจารย์เต่านะคะ อันนี้เป็นข้อมูลชุดล่างแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปแค่เลขเด่นนะคะ คือเลขเจ็ด ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปเนาะ สลากออกหกเจ็ดค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นล่างของอาจารย์เต่าให้เลขหนึ่ง เจาะชุดสองตัวจะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด เน้นเม็ดเดียวก็คือหนึ่งศูนย์นะคะ ส่วนกันล็อกก็คือหกศูนย์ค่ะ ส่วนข้อมูลชุดบนของเขาแอดก็ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เต่าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของหนูผีพเนจรนะคะ แนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนของเขาเลขเด่นให้เลขศูนย์ ตัวเจาะก็จะมีเจ็ดศูนย์สองแล้วก็สี่ศูนย์สองค่ะ สองตัวก็จะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขหก ตัวเจาะก็จะมีหนึ่งหก สองหก แล้วก็สามหกค่ะ ข้อมูลชุดล่างแนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปนะคะ อีกหนึ่งชื่อของเขาก็คืออึนจุงกุยค่ะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดเหนือกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับเลขสองแปดแปดสองเลขบนนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูตัวเจาะเลขบนกันก่อนค่ะ ชุดสามตัวก็จะให้ หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์สี่สาม หนึ่งห้าสาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์เจ็ด สองตัวก็จะมี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด หกสาม หกสี่ ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ ตัวเจาะก็จะให้ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด ห้าห้า สามห้า สองสอง แล้วก็ เก้าศูนย์ ค่ะ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของแอดเหนือด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่สิบเลขสวยของเณรแก้วกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับเลขแปดสอง ช่วงนี้ของเณรแก้วก็เข้าดีเดินดีเลยนะคะ งวดนี้เรามาตามกันต่อค่ะ สิบเลขสวยของเขานะคะ สู้สลากสัญจรก็จะให้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด สามศูนย์ สามห้า สามแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้าค่ะ ส่วนบอกพิกัดมานะคะ ล่างสวยเด่นก็จะมีเลขเก้า เลขห้า แล้วก็เลขศูนย์ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ แอดก็ขอบคุณของเณรแก้วด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของศาลาพักใจกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปทั้งชุดข้อมูลสองตัวแล้วก็สามตัวเลยนะคะ งวดที่แล้วก็ถือว่าปังเลยเนาะหลังจากที่หลุดมานะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามหานะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เรามาดูชุดเลขเด่นกันก่อนค่ะ ชุดแรกจะให้เลขสี่กับเลขห้า ชุดที่สองจะให้เลขหกกับเลขเจ็ด ระวังเลขเบิ้ลก็คือ สี่สี่ ห้าห้า หกหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด ส่วนต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดตารางของเขาก็จะให้เลขสอง เลขสาม เลขเก้า เลขเจ็ด เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหก ก็ใครชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยค่ะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของลาภผลพูนทวีนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเขาค่ะ ให้เลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขแปด ตัวเจาะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หกสอง หกห้า หกเจ็ด แปดสอง แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ จริงๆของลาภผลพูนทวีก็มักจะเข้าตัวเด่นเนาะ ตัวเจาะก็นานๆเข้าทีนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ